สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินปะ เดี๋ยวแป๊บนึงแหลกแหลก ทุกคนได้ยินเราไหม เรามาแจก ID บ้านสวยๆงานงานนะ อันนี้ต่อบ้านวันแรกก็คืออยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่ใกล้ๆเราเลย
บ้านเรา เนี่ย บอกว่าใครเลย
มาทุกคน ห้าพูดสิห้า เดี๋ยวเรา
รู้เหรอ
5 581นะทุกคน
ไป
642
ฉันไม่รักอยู่ด้านบนด้วยนะ
57330 925ได้แล้ว หยุด stop คลิปไว้ดูได้นะทุกคน เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมน่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย มารีวิวกันเถอะค่ะ มันจะแถมบ้านจิ๋วๆมาให้นะ อันนี้สำหรับคนที่ ทะเลาะกับพ่อแม่ อันนี้ก็มี ห้องน้ำเที่ยงนอน เอ้ย เที่ยงนอนมาซ่านที่นอนที่นอนที่นอนนะทุกคน นี่ห้องนั่งเล่น ต่อไปเราจะเอาบ้านอยู่ติดทะเลขอรีวิวบ้านก่อน อันนี้เข้ามาเราก็จะเจอแบบนี้เลย ห้องนอนก็คืออาจจะเป็นแบบเดิมแต่มันอาจจะเปลี่ยนอะไรนิดนึงนะ ทุกคนกดตรงนี้เราจะเจอบันได มีบันไดด้วยนะ มันมีชั้นสองด้วย เป็นยังไง เป็นยังไง มันเหมือนธรรมชาติมากเลยทุกคน แต่นอนไม่ได้ ห้องลับสุดๆ ไปต่อไปบ้านที่อันที่สอง ออแกนก็คือเอาก่อนเพื่อนนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เอ้าผิดเหรอ ไม่ผิดหายแล้ว
ต่อไป คือ 4 6 1 6
ไม่ได้
ออสก้าอย่าพูด
พูดจริง
ทุกคนออร์แกนไม่ได้อะ
แต่เอาตัวอาจจะได้ก็ได้
แต่เรายังไม่รู้ว่าเราได้ไหม
ถ้าได้ก็ดีโชคดีนะแถมรถ2 คันด้วยไอ้3 คันเลยมีรถ 2 คันแล้วก็หนึ่งมอเตอร์ไซค์
สองคัน
เห็นไหมมันไม่ได้รหัสน่าจะโดนถูกแบนแล้วมั้งเดี๋ยวอันต่อไป
ไม่ได้ รหัสถูกแบนเอาต่อไป
เดี๋ยวรอไปกันนะ
เราดูจาก YouTube ในทีวีนะคะเอาไหม
อันนี้เอาสวยสวย
อันนี้สวยสวยสวยอุ้ยแถมรถอันนั้นด้วยอ่ะชอบ
ซื้อไปก่อน รถเปิด
มาทุน821เอ้ย821มาสั้น
ประทุน เจ็ด
06 6อะไรอะ8
8 9 อย่าพูด ไม่สวยผิดเสียง 6
6 8 9 5 6 5 5 6 5 1 2ไม่ใช่ใช่ไหมวะ
8 9 5 6
ได้แล้วได้แล้ว คนกดออกไม่ได้มันต้องครบตรงนั้นก่อนนะ ใครไปกดออกก็คือตืดตืดเลยนะ กดออกแล้ว วิทุกคนอันนี้ดีอยู่ใกล้ๆฟาร์ม
ไม่ได้เลยอ้าวที่แค่ฟาร์มเหรอ
ใกล้ๆฟาร์ม
แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้โอเคได้
เขาขอบินก่อน เรามือใหม่เล่นมา 2-3 วันอยู่ใกล้ฟาร์มมากเลยเธอดูดิใกล้มากเลยอะ
เหรอ
ฟาร์มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฟาร์มเธอฟาร์มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบ้านอยู่ตรงนี้
เธอมันกดซื้อยังไงอะ
กดตรงรูปดาว
รูปดาวอะ
แต่เขาไม่กด
ฮะกดรูปดาวก็ไม่ได้
นี่ไง
ไม่ใช่รูปดาวไม่ใช่อ๋อเขากดแล้ว
อันนี้นะทุกคน
อุ้ยสวยจริงจึ้งเลยอะ
สวยมาก
แต่เขาไม่แถมรถให้เราโอ้อะไรวะขี้งก
อยู่ใกล้ทะเล
แต่เขาไม่แถมให้นะ
อันนี้มันไม่มีรถอ่ะ
แต่เขาให้เราเพิ่มเติมมาใส่ แต่บ้านสวยจริงๆนะ
สวยมากเราจะรีวิวมาไม่หมดนะทุกคนต้องไปหาเอาเอง
เข้าไปดูเอาเองนะ
แล้วก็ห้ามดราม่าช่องเราว่าแต่งตัวเหมือนคนนู้นทีคนนี้ทีเราก็ไม่เคยดูเหมือนกันเพราะว่าคนที่เราดูเราก็ไม่รู้จักคนที่ทุกคนพิมพ์มาเราก็ไม่รู้จัก
เราแต่งตอนนี้เราแต่งตัวเหมือนโอปอมากเลย
เราชอบผมยาวค่ะ
เฮ้ยสีเหมือนกันเลย
เขารู้แล้วเพราะว่าตัวละครนี้เขาเป็นคนแต่งให้เธอบ้าง
อ่ะต่อไปนะ
ต่อไป
เฮ้ยบ้านหลังใหญ่นะแต่ขอ
รถ อยู่ใกล้ๆภูเขา
ใกล้ภูเขาเลยนะใครที่ชอบติดแกรมหรือว่า
ใครที่ชอบติดเน็ตใครที่ชอบติดผู้ชายไม่ให้เลื่อนผ่านให้มาเล่นให้มาติดเกม
4 7 4
1 6
4
4 7 1 6
4 7 1 6
1 6 1 7 2 9 0
1 7 2 9 0
1 7 2 9 0 0 5 4 4 4 5 1
ฮะ 4 5 1 1
1 1 2
2
โอเค
ตกลง
ไม่รู้มั่วไหมทุกคน
เฮ้ยได้
ได้
สวย
ลอกเลียนแบบคำพูดออร์แกน ทุกคนเรากดไม่ได้
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ของพี่ยังไม่ได้เลย
โอ้ สวยมาก
ให้ออร์แกนไปดูก่อนเถอะ
ตอนนี้เราต้องไปรีวิวนะ เธอมันมีสระน้ำด้วยอ่ะแต่ดูมันอ้อมันอยู่เขา เธอมันจึ้ง
อุ้ยเธอมันจึ้งมันลั่น
มันจึ้งตื่นตา
อยู่ใกล้ๆภูเขา
ตอนนี้ไม่ใช่ภูเขาเธอ เอ๊ะใกล้ๆภูเขาเลยนะ
ภูเขาแหละ
ฉันหาจากประตูนะ
มีสระน้ำด้วยแล้วอันนี้ประตูบ้านนะ
มินิมอลมากเลยนะคะใครเข้ามาคือแบบต้องบอกว่าว้าวแน่นอน
เราจะรีวิวไม่หมดนะทุกคนทุกคนต้องไปใส่ลองใส่เอง
ถ้าใครเข้ามาบอกเลยว่าต้องพูดว่า
โอ้ยทุกคนเราแหละเราไปไม่ได้
ว้าว ทุกคนใครเข้ามาก็คือต้องพูดว่าว้าว มากมากเลย
เลิศ
มันจึ้งอ่ะ
ถึกเว้น
มีโคมไฟด้วยโคตรจึ้งอ่ะ
โอ้ย
จึ้งว่ะมันจึ้ง
เฮ้ยโคมไฟคือแบบเลิศนะ
มันคือมันจึ้ง
ต่อไปไอดีต่อไปไอดีต่อไป
โอเค
อันนี้ไม่ชอบอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมีสอง ID ไม่เอาไม่ชอบใส่เยอะ เฮ้ย
ไม่เอาเอาไปแล้ว
เธอเอาไปแล้วเหรอ ไม่ได้เอานะ
เขาเอาไปแล้ว
เอาเหรอ
ฮะ ทุกคนพี่ดูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาปะ ทุกคนรอก่อนนะ
ไม่ เอาอยู่ไหมหลังใหญ่มากให้ทุกคนไปรีวิวเอาเองเพราะมันหลังใหญ่มากๆ
เอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ อย่ากดนะ
ID ก็น่าจะ
7616
7616ใช่ไหม
7616
โอ้โห
6 6 6 1 6 1 6 1 1 1 6
1 1611 นะแล้วก็897
1 เอ้ย 8 9 7 8
225
9 7
ได้แล้ว
2 2 5 6 1 2 6อ้าวเขาเขียนผิดเหรอ
ทุกคนเราได้แล้ว อยู่ตรงนี้
และ ID
อยู่ใกล้ๆอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ใกล้ๆรถดับเพลิงเหมือนเดิมที่เรารีวิวบ้านสีม่วงอ่ะทุกคน
มันไม่มีของตัวเอง
เดี๋ยวเขาให้ดูสภาพบ้านใหญ่มากทุกคน
และ
ใครอยากได้บ้านคฤหาสน์ก็คือเอาบ้านหลังนี้แหละอยากได้ลูกคุณหนูอ่ะ
มันมีรูปแมวด้วยนะฉันก็เห็น
น่ารักอ่ะ
เออ
น่ารัก
คุ้มมากเลยนะ
โหมีเปียโนใหญ่ด้วยหรูมาก อุ้ยอันนี้สวยแก
ไหน เฮ้ยจึ้งอ่ะ ขอบคุณคนสร้างมากเลยนะเพราะว่าคนสร้างเขาสร้างเก่งเนาะพยายามสร้างกันมากเลยอ่ะ
ชอบเกมซากุระแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็มีน้องแมวด้วยของโปรดแบบ ไม่ดูละ
<laughs> แบบตาโตทุกคน
มีจักรยานให้กี่ตัวว่า2 คันเลยมีของผู้หญิงกับผู้ชายสีขาวกับสีขาวชมพูขาวกับชมพู
เหรอ อยู่ไหนนอกบ้านบ้าง
นี่ไง ลงรถอยู่ตรงลงรถ
อ๋อตรงนี้ มีของเขามีสีขาวสีชมพูเลิศมาก
มันใหญ่มาก เฮ้ย
คุณหนูมาก
เราคือหนู แกมนะคะ
ใครอยากได้ลูกคุณหนูติดแกมก็คือบ้านหลังนี้ค่ะใหญ่คฤหาสน์เหมาะ
บอกค่ะใครที่ชอบแบบสไตล์มินิมอลต้องจัดค่ะ
มินิมอลแบบหรูหราทุกคนต้องจัดใครไม่จัดถือว่าพลาด เนี่ยเลิศปะอยู่ข้างๆของใครไม่วับมาให้เดี๋ยวพี่บอกเอง
บ้านนี้ก่อน
ไม่เอาใหญ่เอา
มันมีสองอันที่เกียจใส่
เลือกอันนึงเลือกอันนึง
ไม่มันต้องใส่สองอันอันนึงเฟอร์นิเจอร์อันนึงบ้านไง
ไปไม่เอา เลือกจาก YouTube นะใครอยากได้อะไรก็เหอะ
เอาปะ
เอา
ไม่มีคนอยู่ด้วย <laughs> ไปไปมามีคนอยู่นี่หลอนเลยนะ
โหลดนะทุกคน
หลอนไดเอ็น
1ใช่ไหม
ใช่เหรอ
181 181ไม่เอา 191ไปเลยล่ะ
นี่เหรอ 181 181
47
6 4 7 6
91 91
4 7
03
9 1
01 016แล้ว
9 1 6 0 2 9 1 6
ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน
9 1
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเหรอ
0
ทุกคนมันอยู่ใกล้ๆ
เหรอ
มันอยู่ใกล้ๆ
มันอาจจะอยู่ตรงที่ข้างๆบ้านลูกคุณหนูปะ
โรงแรม
ข้างๆโรงแรม นี่ไง จริงด้วย บินไป let's go จะมาขยับครับ
นี่แหละทุกคนนี่แถมรถด้วยนะทุกคน
โอ้โชคดีแค่ไหนไม่มีคนบินแบบนี้
อันนี้สำหรับมินิมอลนะทุกคนมินิมอลมินิมา
น่ารักแถมรถด้วยเหมือนรถตู้จับเด็กเลยว่ะ
อันนี้
ทุกคนจะเปลี่ยนรถ
ทุกคน
ก็ได้นะ
แกน
มันน่ากลัวเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวลองนั่งดูสิ
มีบ้านแบบบุบบับมากเลยเธอเหมือนคนทำสะอาดมา1 ล้านครั้งอะ1 ล้านอะ
ใครอยากดูอะไร
เสื้อผ้าหรือว่าผ้าอะไรนี้
ใครอยากดูอะไรก็คือหาดูเองไปเลยค่ะ เหนื่อยแบบบ้านมันมีแต่หลังสวยๆซากุระมันสร้างมายังไง ID ให้แบบฟรีๆแล้วมีแต่บ้านหลังสวยๆแบบเนี้ยโอ๊ยจะเป็นลม
ใช่แล้ว
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้ว